คอปปั่นทวิตอยู่เหรออ่ะเดี๋ยวผมไปช่วยน้องหน่อย
ตรงนี้ไม่มีไม้ครับตรงนี้ไม่มีไม้
น้องปั่นทวิตเรื่องอะไรเหรอเรื่องเพลงเหรอ
เดี๋ยว
อ้าว
ขอ
อ๋อ
restart คอมพิวเตอร์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา
ออก ออกเยอะ
เสียงน่าจบพอดี
อืม
แล้วไงคิม เราคิมคิมเสคิว
รอดสามมั้งเนี่ยตานี้
ได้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  หมายถึงมึงเป็นฆาตกรเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเราแต่
น่าจะได้รอดสาม
นี่ถ้าเราทีมแข่งนี่เราส่งเสเลยนะส่งเสเป็นฆาตกรเลยนะถ้าทีมแข่งอะ เสต้องโหดดิเส
ไม่คนนี้น่าจะรอบสุดท้าย ช่วยเพื่อน คนจริงคนจริงต้องไม่ออกต้องไปจริงต้องไปช่วยเพื่อน คนนี้ฉีกอีกคนหนึ่งตาม ได้ดิเอาคนนี้ก็ได้ดิเอาดิ วิ่งผิดทางอ่ะเนี่ยคนนี้ชอบเป็นอย่างเงี้ย
ผมช่วยน้องปั่นแท็กเรียบร้อย ไปดูแล้วกันว่าผมโพสต์ว่าอะไร
คนนี้คนหนึ่ง